อันนั้นมันคืออะไรก็ไม่รู้เนาะ บึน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  บึนบึนเอ๊ะเห็นตัวเองไหม ปากแดงแดงเลย นี่มันเอฟเฟกต์อะไรเนี่ย เอฟเฟกต์ปากแดงเหลือเกินสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ อุ๊ยเห็นไหมเห็นตัวเองไหมคะ เห็นตัวเองไหมคะลูก คนนี้คนนี้ชอบกล้องใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอ่ะหนูใส่เสื้อสามเดือนนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้สามเดือนแล้ว พรุ่งนี้หนูก็สามเดือนแล้วค่ะ <laughs> แสนดีแสนดี แสนดีแต่งหน้าเหรอลูกเออเอาออกไงวะเนี่ย ขา หนูแต่งหน้าเหรอคะเนี่ยหนูทาปากแดงเหรอคะ หนาวไหมไม่หนาวเลย อากาศดี เอาเอาลิปสติกออกไง <laughs> เอาออกยังไงอะ ไหนอะออกยังไงนะ แม่ทำแม่หาก่อนนะ ขาวจั๊วเลยใช่เพราะว่าฟิลเตอร์มันแต่งหน้าครับผม เอาแต่งหน้าออกก่อนนะยังไงคะ ทำไม่เป็นนะนะ ช่างมันเอาอย่างเงี้ยแหละ อู้อู้อู้หนูอยากเดินใช่ไหมคะเห็นไหมอะจิ้วจิ้วจิ้ว อ่า พรุ่งนี้สามเดือนพรุ่งนี้สามเดือนหนูก็จ่ายอู้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณใจส้มค่ะเออใจส้มเหรอคะ คนจวยอะคุยกับพี่ๆหน่อยเออหนูอยากเดินค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินแล้วก็มานั่งต่อนะน้องอยากเดิน เขาชอบดูต้นไม้ค่ะเป็นเด็กชอบดูต้นไม้ชอบดูรูปศิลปะอะไรเงี้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหเห็นไหม เห็นไหม นี่นี่นี่ ต้นไม้ ชอบไหม นี่ต้นอะไรคะ นี่ต้นอะไรคะเนี่ย มียุงมากัดหนูหรือเปล่า จุ๊ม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  จะจัดการมาเลยยุงเนี่ย จัดการมาเลยใช่ไหม จัดการมาเลยใช่ไหม จัดการมาเลยใช่ไหมคะ เราจะจัดการยุงมัน ยุงตัวไหนกัดแสนดีเดี๋ยวแม่จัดการให้เลย จัดการมาเลย ตุ้ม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  อะเอ๋ มาแล้ว ต้องวนไปดูต้นไม้กัน น้องชอบดูต้นไม้ แหมเขาอยากเดิน เดินดูต้นไม้ทุกวันค่ะ แสนดี <laughs> แสนดีมีส่วนเหมือนพี่เปาไหมเหรอ ชอบดูชอบชอบกล้องค่ะ ชอบกล้อง อ่า ป้าพี่เลี้ยงไปกินข้าวค่ะ ช่วงเย็นๆก็จะสลับกับป้านะคะ อู้หนูเพิ่งอาบน้ำ อยากไปเหรอคะลูก เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะแสดงว่าให้ขับเคลื่อน จะต้องเดินไปเรื่อยๆ ต้องเดินใช่ อ่ะเดี๋ยวมานะคะ เราจะพาแซนดี้ไปดู ดูอะไรคะ นี่ดูต้นไม้นี่ เห็นไหมคะ ดีไหมดีไหม ว่าต้นไม้นี่ นี่แน่สวยไหม สวยไหมคะ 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 ว้าว สวยไหมคะ ว้าว โอ้ ชอบใช่ไหม ชอบไหม ใช่ไหมลูก แล้วก็วนมาที่เดิม <laughs> ให้แม่พักก่อนนะพักคุยกับพี่ๆก่อน โอ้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 ยังไงคะ อยู่กรุงเทพค่ะ อยู่กรุงเทพ คุณพ่อนอนค่ะ <laughs> คุณพ่อหลับ แสนดีเขาเหมือนพ่อมากเลยนะ เขานอนเก่ง ใช่ นี่โดนยุงกัดไปหนึ่งจุด เพราะว่าเมื่อคืนนี้ เอ่อ เมื่อคืนนี้ก็คือมียุงอยู่ในห้อง มียุงอยู่ในห้องหนู แล้วก็ห้องแสนดี แต่ว่ามันหาไม่เจอค่ะ แต่มันอะมา มา มาตอม มาตอมป้าพี่เลี้ยง แต่ว่าไม่ มันไม่กัดป้าพี่เลี้ยงนะ แต่กัดแสนดี มันตบ ตบมันไม่ทันจริงๆ แล้ววันนี้ทางเทศบาลเขาก็มาฉีดไล่ยุงนะคะ ทั้งหมู่บ้านเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาฉีดไล่ยุงให้นะคะ เพราะว่าพี่แม่บ้านที่ที่บ้านพ่อกิ๊กอ่ะ ก็มีแบบเป็นไข้เลือดออกกันไปแล้ว เอ๊ะโอ้ไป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 แล้ว น้องไม่อยากนั่งค่ะ น้องอยากจะเดินไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> จุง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  เอ๊ะเอ๋ โอเอ๋สวัสดีค่ะ อาจะเอ๋หน่อยจะเอ๋ จะเอ๋ค่ะ โอ้โอ้โอ้ <laughs> ให้พี่ๆอุ้มเหรอคะอัตาเอ๋พี่ๆหน่อยค่ะพรุ่งนี้หนูก็สามเดือนแล้วนะ ตอนนี้หนูพัฒนาการก็คือคอแข็งนะแต่ว่ายังยังไม่ยังไม่ไอ้นี่นะคะ ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่คว่ำเองอะไรเงี้ย พยายามพยายามอยู่ แล้วก็ เอ่อเริ่มที่จะ หยิบนู่เขาเรียกว่าเริ่มที่จะแบบ เนี่ยลอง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 จับเอามือเข้าปากเริ่มถีบเก่งอะไรเนี่ยค่ะ อืมอะตึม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  หนูอยากไป แต่แม่ถือกล้องไม่ได้นะลูก เรามุฟไปทางนู้นกันไปอ่ะไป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  แม่ไม่มีใครถือกล้องให้เลย ไปไปนี่กัน ค่ะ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  อ่ะเอ๋อ่ะพี่ๆรอแป๊บหนึ่งนะคะพาไปเที่ยวก่อนนะคะ <laughs> ว้าว ว้าวไหมว้าวเลย อู้พี่ๆรออยู่เหรอคะ เราจะวนมาเรื่อยๆนะให้พี่ๆให้พี่คุยกับแสนดีนะโอเคไหม แม่จะพาไปเที่ยวเราก็วนมาหาพี่ๆโอเคไหม โอเคไหมคะ ให้พี่ๆเล่นกับแสนดีโอเคไหมคะ คุณพ่อหลับค่ะ <laughs> คุณพ่อไม่รู้มาง่วงอะไรคุณพ่อหลับ อ่ะจริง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 เดนเดนแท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 นเดนเดนแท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 เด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 ตะดัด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 ตะตะตะ โอเคปะไปเที่ยวกันก่อน หัวเปียกเลยค่ะ นั่งได้ไหม เวลานี้เป็นเวลาที่เขาต้องเดินเที่ยวนะคะเขาก็เลยไม่ชอบนั่งนะคะ แต่ว่าอีกสักแป๊บหนึ่งเขาจะง่วงจะง่วงแล้วก็จะนอนแล้วค่อย <laughs> นั่งไม่ได้แล้วค่อยอ่าเขาเรียกว่าอะไรกินนมนะคะหลับก่อนแล้วค่อยกินนม เขาก็จะเป็นสเต็ปนี้ อ่ะจะอ๋อจะเดินเหรอคะโอ้แม่ห้ามนั่ง คุณปู่อยู่บ้านค่ะ คุณปู่อยู่บ้านเดี๋ยวเราไปหาคุณปู่แต่ว่าวันนี้คุณปู่บอกว่ามีน้ำมูกแต่ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหา ฮะเอ้าโอเคไปขับเครื่องก่อนนะคะ เราย้ายกล้องกันก่อนนะคะโอเคไหมคะ ตึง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  <laughs> ย้ายกล้องมาหน้าบ้านอะ อันนี้นะโอเคไหมคะ ยุงเริ่มมาแล้วโอเคโอเคโอเคไป มีตัวอะไรด้วย มีนกนะคะลูก นกใช่ไหม อิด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  ลัมบลาลาลาลัม บลาบลาลาลัม อะดุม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 จะเอ๋ จะเอ๋พี่พี่จะเอ๋หน่อยค่ะ อะเจ อะเจเอ อะเจเอ เห็นเสื้อแสนดีไหมนี่คือเสื้อนี่เสื้อมีชื่อแสนดีด้วยนะแสนดีกินแขนแม่แล้ว แสนดีกินแขนแม่แล้วค่ะ โอ้ยเออเอาไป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  ไปค่ะบรุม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  นี่อะไรคะเนี่ย ต้นหวาน กีบหวาน หวาน อยากจะมีกล้องติดตัวจังเลย กล้องแบบ ติดตัว ก็นั่งก็ไม่ได้ แสนดีไม่ให้นั่งค่ะเพราะมัน มันคือเวลาที่แสนดีจะต้องเดินเที่ยวค่ะใช่ไหมคะ ฮ่า นั่งพักก่อนนะคะโอเคไหม พักแป๊บหนึ่งค่ะ สวัสดียามเย็นๆใช่แล้ว โอ้โอ อากาศกำลังดีค่ะไม่ไม่เย็นอะ ไม่ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ เหงื่อออกอยู่นะคะ ต้องหันทางไหนอะ ย้อนแสง อยากได้ฟิลเตอร์ที่มันแบบธรรมชาติอะไม่ต้องไม่ต้องทาปาก <laughs> เอาออกยังไงเนาะ อ้าวทาปาก ทาปากแล้ว ทาปากแล้วอุ้ยเอ๋ไม่ทาปากแล้วออกแล้วว้าว เดี๋ยวออกมาหน้าบ้านแป๊บเดียวเพราะว่ายุงจะเยอะแล้วนะคะ สู้กล้องใช่ได้มาอย่างเดียวก็คือได้สู้กล้อง ได้แม่มา อ๋อเป็นไง โอเคไหมคะไม่โอเคค่ะหนูอยากโดน หนูจะไปแล้วนะพี่ๆนะ จะไปแล้วนะคะโอ้โอ้โอเคโอเคโอเคไปไปไป โอ้โหร้องแล้วไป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  โอเคไหมคะ แสนดีใส่เสื้อคริสต์มาส คริสต์มาสโอ้ แม่มองไม่เห็นคอมเมนต์เลยมันไกลมากเลย ขอบคุณสติกเกอร์ครับ เย้ เห็นไหมอะตัวเล็กมากเลย ตัวมันเล็กเกินไปอะนะมองไม่เห็นเลย แต่แต่แต่ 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 แต่ แต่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  อุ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  แอบสบตานิดนึง ให้เธอตะลึงนิดหน่อย อ่อยเธอเล็กน้อยชะม้อยชะไม้ชายตา อยากทำความรู้จัก อยากจะบอกว่าชอบนะ ใจมันเต้นทุกครา เวลาได้ใกล้เธอ มองต่อได้ไหมสักพักที่เธอน่ารักน้ำตาลไว้จะมาขโมยหัวใจฉันดวงนี้ แค่เพียงเธอยกมุมปากและมุกขยับห้าทีทำใจน้อยๆดวงนี้แทบจะวาย โอ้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 ยเขามองอีกหน่อยคะแนนเต็มร้อยฉันให้พันได้เจอแบบเนี้ยมองได้ทั้งวันจมูกเป็นสันฟันขาวขาวเส้นผมก็มันดำดกอกเธอก็แน่ไอ้อยากยอมเล่าหัวใจเต้นรัวยิ่งกว่ากลองยาวยอมแล้ว ยอมให้เธอคนเดียว เย้ ร้องเพลงใหม่เลย อ๋อ วางก็ไม่ได้ วางไม่ได้เลย อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำไงเดีย แม่อยากเอาโทรศัพท์ไปด้วย เอาพี่ๆรอก่อนนะคะ พี่ๆรอก่อนนะคะ โอเคโอเคได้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  โอ้ไม่ว่าไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไร อุ้ยยุงมาแล้วยุงมาแล้วพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าบ้านแล้วนะคะยุงมาแล้วนะ ยุงมาแล้วยุงจะมากัดแสนดีอีกแล้วยุงชอบกินเลือดเด็กไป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 แล้วนะคะไปแล้วนะโอ้โอ้ ไปแล้วค่ะ <laughs> เข้าบ้านเข้าบ้านบายบายน้องง่วงใช่น้องง่วงแล้ว ง่วงแล้วค่ะไปแล้วนะจ้าจ้าจ้า